สวัสดีครับ ท่านอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ และนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่รักทุกคน ผมอนามัยดำเนตร ในฐานะผู้รักษาราชการแทน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบปะกับพวกเราในวันนี้ ลำดับต่อไปนี้ผมคงจะได้มาใช้พื้นที่นี้ในการพบปะกับพวกท่านเป็นประจำ วันนี้อยากจะขอนำเสนอนวัตกรรมในการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในรูปแบบใหม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อให้การนำพามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรา ซึ่งมีอายุครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์นั้น ได้พร้อมที่จะอยู่ในสภาวะการแข่งขันกับมหาวิทยาลัยอื่น ทั้งในระดับประเทศ ในประชาคมอาเซียน และในประชาคมโลก ผมขอถือโอกาสนี้นำเสนอท่านโดยท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บดินทร์รัศมีเทศ ท่านเป็นรองอธิการบดี ซึ่งดูแลการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยในภาพรวม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคณะทีมบริหารของผมนั้น จะได้รับความร่วมมือจากประชาคมชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยดี ทั้งหมดนั้นเพื่อให้เป็นไปตามจุดปณิธานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราว่าเรานั้นเป็นมหาวิทยาลัยแนวหน้าของประเทศไทย ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรักษาการอธิการบดีนะครับ ท่านดรอนามัยดำเนตรนะครับ ให้มานำเสนอ กระบวนการหรือแนวทางใหม่ในการบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ หลายครั้งใครๆก็บอกว่าเอ๊ะแล้วแนวทางเก่ามันไม่ดีหรือยังไง ไม่ใช่นะครับ แนวทางเก่านั้นเป็นแนวทางที่ดีนะครับ นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้บริบทของการทำงานนั้นมันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังนำเสนอนี้ เราไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ เราเพียงแต่เปลี่ยนกระบวนการบริหารการทำงานนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับเราจะแบ่งเนื้องานออกเป็น ห้า กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง เราเรียกว่ากลุ่มพันธกิจวิชาการและการพัฒนานิสิตนะครับ หรือเราจะเรียกว่า Academic and Student Development Cluster นะครับ ซึ่งก็นี่ก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ โดยการภายใต้การบริหารงานของท่านอาจารย์อนามัย กลุ่มที่ สอง เราเรียกว่ากลุ่มพันธกิจพัฒนาโอกาสกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า Opportunity Development Infrastructure and Environmental Cluster นะครับสำหรับกลุ่มที่สามนะครับ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มพันธกิจวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี หรือว่า Research and Technology Development Cluster ส่วนกลุ่มที่สี่นะครับที่เราเรียกว่า กลุ่มพันธกิจวิทยาเขต หรือว่า Campus Cluster ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญนะครับ เพราะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะเข้มแข็งได้ วิทยาเขตต้องเข้มแข็งนะครับสำหรับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ ห้า เราเรียกว่ากลุ่มพันธกิจคณะและสถาบัน หรือจะเรียกว่า Faculty and Institution Cluster นะครับ ซึ่งจากลักษณะงาน ห้า กลุ่มที่เราเห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่เราจะเริ่มทำงานด้วยกัน โดยให้รองอธิการบดี อยู่ในสังกัดกลุ่มนะครับการตั้งรองอธิการบดีวันนี้เป็นรองอธิการบดีแบบไม่มีฝ่ายนะครับเพียงแต่อยู่ในกลุ่มงานเช่นรองกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มงานคลัสเตอร์ที่หนึ่งหรือกลุ่มพันธกิจวิชาการและกิจการนิสิตอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มพัฒนางานวิจัยนะครับและพัฒนาเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับนะ งานจะเกิดทำงานเราคิดว่านะครับเราคิดว่าการทำงานนั้นจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะจะเกิดทำงานในเชิงบูรณาการในเชิงการทำงานร่วมกันมากขึ้นนะครับเราลองมาดูกันครับว่าการบริหารงานแบบนี้มันจะทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นนะครับนะนะครับมี กระบวนการหรือการทำงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นหรืออย่างไร สมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นแบบอย่างที่เราคิดเราก็เปลี่ยนได้นะครับเพราะการบริหารจัดการนั้นมัน dynamic ครับมันเป็นเรื่องของที่เป็นพลวัตมันเป็นเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เราไม่สามารถที่จะทำอย่างเดิมๆนะครับโดยคาดหวังว่า Input แบบเดิมกระบวนการ process แบบเดิมและคาดหวังว่า output จะออกมาแตกต่างจากเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังเปลี่ยน process เปลี่ยนกระบวนการทำงานนะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภายใต้รักษาการดร.อนามัย ดำเนตรครับแล้วพบกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ